Eleven Media Link ภูมิใจเสนอ ขบวนการบ๊อกบ๊อกบ๊อก
ตอนต้นไม้โชคลาภตอนที่สอง
บทพากย์และเสียงภาษาไทยโดย Eleven Media Link
ている君は嘘つきだよね。でも僕は胸を躍り出してくじけそうになる時もある。手探りしてチャンスつかむよ。喜び悲しみすべて感じるまま声を出して。 Can you find yourself together today? Wonderful life together today. Wonderful life 心のまま Catch a piece of 君は一人ぼっちじゃない。 Catch a piece of wonderful life.
บนท้องฟ้าปรากฏหมอกสีดำอย่างกระทันหัน หมอกดำกลุ่มนี้ เฟรดดี้ที่ออกมาเดินเที่ยว ถูกไอโกะทิ้งไว้ที่สวนสาธารณะ แต่เขาก็พยายามรอ เพื่อรอไอโกะกลับมาหาเขา
เจ้านายของนายไม่ต้องการนายอีกแล้ว
ไม่หรอก ไอโกะรักฉันมาก เขาไม่ทิ้งฉันหรอก
เฟรด
ช่วยพวกเราด้วยเฟรดดี้
ช่วยพวกเราด้วย
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เกิดอะไรกับพวกนายเหรอ
ต้นไม้โชคลาภกำลังจะเหี่ยวเฉา ผู้ที่จะช่วยพวกเขาได้ก็มีแต่เฟรดดี้ตัวเดียว ตามในหนังสือนิทาน
อย่านะ ฉันไม่ใช่เฟรดดี้ในหนังสือนิทานนะ เธอไปไหนอ่ะ รีบกลับมาเถอะไอโกะ
อเล็กซ์ ขอโทษจริงๆนะ รอนานใช่ไหม มาสิ เรากลับบ้านกันเถอะนะ
ขอโทษจริงๆนะ ฉันเคยสงสัยว่าไอโกะจะทิ้งฉันไว้ที่สวนสาธารณะและไม่ต้องการฉันตลอดไป ฉันกลัวเธอจะทอดทิ้งฉันน่ะ
คุณพ่อคุณแม่หนูออกไปแล้วนะ
อย่าทำอเล็กหายอีกล่ะ
อ๋อหนูรู้แล้วค่ะ อเล็กซ์เราออกเดินทางกันเถอะนะ
อ้าวอเล็ก กลับมาแล้วเหรอดีจริงๆเลยในที่สุดอเล็กก็กลับมาหาเจ้าของอีกครั้งหนึ่ง
ฉันมีความมั่นใจว่าเขาจะต้องกลับมาหาฉันเมื่อก่อนลุงก็เคยพูดอย่างนี้นี่นาจริงไหม
จริงๆเลยอเล็กซ์แกได้พบกับเจ้าของอีกครั้งหนึ่งช่างวิเศษจริงๆดีมาก
เรากำลังคิดจะไปปิกนิกที่สวนสาธารณะนะคะ
ระหว่างทางระวังหน่อยนะ
ค่ะไปนะคะ
โชคดี อืม
นี่คุณที่เราเป็นคลินิกนะหมาของคุณหายก็ดีแล้วควรมารับมันกลับไปบ้านขอร้องละรีบกลับมารับมันเร็ว เฮ้ยเจ้าของหมาสมัยนี้ทำเกินไปจริงๆ ใช่แล้วคู่หูฉันไหนบอกให้รู้สิทำไมเจ้าของหมาถึงได้แย่อย่างนี้ไม่ยอมรับหมาของตัวเองกลับไป <laughs> ยิ่งคิดก็ยิ่งไม่เข้าใจหรือว่าพวกเขาไม่สนใจหมาของตัวเองแล้วนะ
อเล็กซ์เรามาถึงแล้ว อเล็กซ์รีบมากินของสิ อเล็กซ์อย่าทำอย่างนี้สิฉันจะกระจีนะอย่านะจะกระจี มาสิ
ลูกหมาถูกทิ้งอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นบ่อยๆนะ อาจิบอกฉันรู้หน่อยสิ ถ้าเป็นแกเนี่ยแกจะทำยังไง
ดูท่ายุคของหมาคงจะสิ้นสุดลงแล้วนะต้องให้แมวขึ้นแทนพวกนาย ฉันว่าร้านขายสัตว์เลี้ยงเปลี่ยนเป็นร้านขายแมวจะดีกว่า
ใช่แล้วเกรซไม่รู้แมวอย่างพวกเธอเคยได้ยินนิทานเรื่องต้นไม้นำโชคหรือเปล่านะได้ยินไหม
ฉันก็เคยได้ยินนะสิแต่ฉันไม่ตอบเธอหรอก
อืม นิสัยของมนุษย์อยู่ดีๆก็เปลี่ยนแปลงไปหมด หรือแสดงว่าต้นไม้นำโชคกำลังเหี่ยวเฉา
อเล็กซ์ ระวังหน่อยนะ อย่าตกจากรถล่ะ เพราะว่าถนนสายเนี้ยไม่ดีเลย
อะไอโกะขี่อย่างเงี้ยอันตรายมากนะ เธอขี่เร็วไปนะ ฉันอาจจะตกลงไปก็ได้อะเออเออ อ้าอย่านะไอโกะ โอ้ยไอโกะทำอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอโกะไอโกะจะไปไหนอะอย่าทิ้งฉันไว้อะ ไอโกะจะไปไหนอะรอด้วยดิ ไอโกะ
เอ๊ะ ฮะ ทำไมอเล็กซ์ไม่อยู่ในตะกร้านะ คราวนี้แย่แล้วเขาหายไปไหนของเขานะอเล็กซ์ อเล็กซ์ ที่แท้อยู่นี่เอง อเล็กซ์ขอโทษจริงๆนะ ฉันทำอะไรอยู่นะทำไมไม่สนใจอเล็กซ์ก็หนีไปซะเอง
ไอโกะเมื่อกี้เธอทำอะไรนะ แย่แล้วมีสิ่งผิดปกติอะ
ฉันจะรีบไปพวกนายอย่ามาขวางได้ยินหรือเปล่าล่ะ พวกนายได้ยินหรือเปล่า พวกนายเชื่อฉันสิเราเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันตอนนี้ไม่ใช่เวลามากัดกันนะ มันน่าโมโหเมื่อก่อนนี้เราเคยวิ่งหนีใครเหรอไม่มีทาง ช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราด้วยเฟรดดี้ช่วยพวกเราด้วย ช่วยพวกเราด้วย
ช่วยด้วย
พวกนายเข้าใจผิดแล้วแม้ฉันจะชื่อเฟรดดี้ก็ตามแต่ฉันไม่ใช่เฟรดดี้ในนิยายนะ
ช่วยพวกเราด้วย
อยู่ดีๆก็มีหมอกดำกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวทำให้ใจของมนุษย์เปลี่ยนไปหมด รีบช่วยฉันด้วยเฟรดดี้
ฮะ ไอโกะ
อาจีไม่เจอกันตั้งนานแล้ว ใช่แล้วลุง ลุงก็แก่ไปมากเลยนะ มันเป็นเรื่องปกติ ฉันยังจำได้ปีที่นายเกิด ฉันก็เป็นหมาพเนจรอยู่แถวนี้ล่ะ อืม คุณลุง อืม ฉันคิดว่าลุงคงรู้สึกว่าข้างนอกนี้วุ่นวายไปหมด มนุษย์ก็ไม่น่าเชื่อถือเลยนะตอนนี้ ครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ พวกมนุษย์อาจจะไม่มีความสามารถทำใจถึงใจกับพวกเราอีกต่อไปได้แล้ว หรือว่าต้นไม้โชคลาภในเทพนิยายเกิดปัญหาเหรอ อืม พวกเราควรจะทำยังไงดีล่ะลุง ดูตามเหตุการณ์ที่พวกเราจะทำได้ ก็ต้องทำตามคำเล่าลือ หาหมาที่มีความสามารถตัวหนึ่งไปที่ต้นไม้โชคลาภ งั้นให้ฉันไปก็ได้ อาจินายทำไม่ได้หรอก ผู้ที่มีความสามารถ ใช่แล้ว นายรู้จักหมาที่ชื่อเฟรดดี้ไหมล่ะ ลุง เฟรดดี้ที่ลุงพูดถึง ใช่ลูกหมาพันธุ์บอสตันตัวนั้นหรือเปล่าล่ะ แต่ว่ามัน มันยังเป็นลูกหมาอยู่นะ แม้เฟรดดี้เป็นลูกหมาก็จริง แต่เขาสามารถทำสิ่งที่เราทำไม่ได้ อย่างเช่นอะไรอะ อะไรเหรอความจริงฉันก็รู้ไม่ชัดเจนหรอก
อเล็กซ์อย่านะจักจี้
งั้นก็เท่ากับหมดหนทางอะสิ อีกเรื่องหนึ่งขานายบาดเจ็บอย่างนี้ไม่รู้สึกเจ็บหรือไงฮะ ตอนนี้ที่ฉันเป็นห่วงคืออาการบาดเจ็บของนาย ฉันก็อยากลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยให้ดี ฉันคิดว่าอาจินายคงคิดเหมือนฉัน และชอบช่วยเหลือผู้คน แม้ตัวเองบาดเจ็บก็ยังไม่สนใจ ถ้าจะบอกให้นะอาจิ วิธีนี้ใช้ไม่ได้หรอก หมาตัวหนึ่งหากจะช่วยเหลือผู้อื่น ตัวเองก็ต้องแข็งแรงสักก่อนนะรู้ไหม ตัวเองจะต้องแข็งแรงก่อน หากคิดจะป้องกันต้นไม้โชคลาภจริงแล้วก็จะต้องหาหมาพิเศษสักตัวหนึ่ง และต้องเป็นเฟรดดี้ถึงจะใช้ได้ เฟรดดี้ นายไปอยู่ที่ไหนนะ เฟรดดี้ ต้องพึ่งนายซะแล้ว
คุณจะคืนของเหรอครับ คุณนายหมาเป็นสิ่งมีชีวิตนะไม่ใช่สินค้า เออในเมื่อตัดสินใจซื้อหมาเป็นเพื่อนคุณก็คุณมีหน้าที่ต้องเลี้ยงมันนะนะ หืมไม่มีมารยาทเลย ไอโกะ หรือว่าแม้แต่เธอก็บอกว่าไม่เลี้ยงหมาจะเอาอเล็กมาคืนเหรอ
เอ๊ะ เออ เออ <laughs> ทำไมคุณลุงถึงพูดอย่างนี้ล่ะคะ ที่วันนี้หนูมาก็เพื่อซื้ออาหารหมาสักถุงเท่านั้นล่ะค่ะ
อ๋อที่จริงก็มาซื้ออาหารหมาทางนั้นก็ดีแล้วล่ะ หากว่าทุกๆคนรักหมาเหมือนไอโกะก็ดีสินะ อ้าว ร้องไห้ทำไมเป็นอะไรไปล่ะจ๊ะ
หนูคิดว่าหนูไม่มีคุณสมบัติที่จะอยู่กับอเล็กซ์ที่แสนดีตัวนี้ต่อไป
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะลูกฮะ
หนูรู้สึกว่าวุ่นวายมากตั้งแต่อเล็กซ์กลับบ้านแล้วหนูก็หัวเราะไม่เป็นทั้งๆที่เป็นห่วงมันหนูอยากจะอยู่กับมันแต่ว่าไม่รู้เพราะอะไรหนูไม่ค่อยสนใจมัน ได้อยู่พร้อมกับอเล็กซ์ความจริงหนูมีความสุขและมีความพอใจมากกว่านี้หนูมีปัญหานะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้
เฮ้ยลุงคิดว่าไอโกะยังไม่ชินที่จะอยู่อเล็กอีกสักครั้งหนึ่งหนูจำได้ไหมตอนที่หนูซื้ออเล็กกลับไปในตอนแรกนั้นหนูก็ไม่ชอบมันเลย อย่าเป็นห่วงเลยนะผ่านไปสักหน่อยก็คงไม่มีปัญหาหรอก
หนูก็หวังว่าอย่างนั้น
ว่างๆก็มาเที่ยวนะจ๊ะมีอะไรก็มาคุยกับลุงได้ทุกเวลา
อืม ขอบคุณคุณลุงหลังจากที่ได้ฟังคุณลุงพูดแล้วหนูสบายใจขึ้นตั้งเยอะ รีบช่วยฉันด้วยอเล็กซ์อเล็กซ์อเล็กซ์ ฉันขอโทษด้วยแม้ฉันได้พยายามแล้วก็ตามขอโทษนะ
ไอโกะที่เธอเป็นทุกข์นั้นก็เพราะหมอกนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่าฉันก็ยังทำอะไรไม่ได้ ต้นไม้โชคลาภก็กำลังเหี่ยวเฉาคนที่ช่วยมันได้ก็มีแต่เฟรดดี้คนเดียวเท่านั้นน่ะเฟรดดี้คนเดียว
ไอโกะอย่าร้องไห้เลยความจริงฉันก็ชื่อเฟรดดี้เหมือนกันแล้วก็ใช้ชื่อนี้ตลอดมาแต่ว่าเพื่อช่วยให้ไอโกะคืนสู่สภาพปกติฉันขอเป็นเฟรดดี้ตัวจริง
อเล็กซ์จริงหรือเปล่าแกคิดจะเป็นเฟรดดี้ตัวจริงเหรอ
อืม ไอโกะไม่ต้องเป็นห่วงนะอดทนอีกสักพักไม่เป็นอะไรหรอกฉันจะต้องทำให้ไอโกะคืนสู่ปกติแน่นอน
ขอบใจมากนะอเล็กซ์ฉันจะรอแกแน่นอน แม่คะมีหมาพเนจรเข้ามาในห้องของหนูรีบขึ้นมาแล้ว
รีบไปซะออกไปนะ
ไปสิ รีบไปซะ
มันหนีเข้ามาจากที่ไหนเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าฉลาดก็รีบออกไปซะ
ยังไม่ยอมไปอีก
บอกให้รีบออกไปไงไม่ได้ยินหรือเปล่าฮะ อเล็กซ์ ฉันไม่อยากตีแกเลย
ไอโกะหนูทำอะไรอยู่เนี่ย ยังไม่รีบไล่หมาออกไปอีก ไอโกะขอบใจมากนะทำให้ฉันมีจิตใจสู้มาโดยตลอดอะขอบใจมากนะ
ฉันกำลังตามหาหมาพันธุ์บอสตันที่มีชื่อว่าเฟรดดี้ นายรู้จักเขาหรือเปล่า นายตามหาเขามีเรื่องสำคัญอะไรล่ะ นายรู้จักเขาใช่ไหม เขาอยู่ที่ไหนล่ะ เอ่อนายบอกเขาชื่อว่าอะไรนะ แง่เสียใจจริงๆ ฉันรู้จักหมาบอสตันตัวหนึ่งแต่เขาชื่อว่าอเล็กซ์นะนะ ตัวอื่นไม่รู้จัก ก็เขานั่นแหละ ฮะ แต่ว่าอย่างนี้นะ ฉันว่านายจะไปรบกวนเขาเลย เพราะว่ากว่าเขาจะพบกับเจ้านายเขาได้อีกครั้งหนึ่งนะนะนี่นายอย่าไปแยกคู่ที่เขาเพิ่งจะพบกันอีกเลยนะ บาปนะ งั้นเหรอ ที่แท้เขากลับไปบ้านแล้วงั้นเหรอ นี่รอเดี๋ยวสิ ยังไงฉันก็ไม่ให้นายไปหาเขา นายต้องมีอะไรให้เขาช่วยแน่นอน ความจริงนายน่าจะแก้ไขเองนะ ถ้าฉันทำได้ฉันก็ไม่ต้องไปหาเขาหรอก แต่ความสามารถฉันมีจำกัด ต้องเป็นเฟรดดี้ถึงจะทำได้ นายช่วยหลีกทางให้ด้วยได้หรือเปล่าล่ะ ต่อให้กัดฉันตาย ฉันก็ไม่หลีก นายรีบหลีกไปนะ นายอยากจะเห็นพวกเดียวกับเราต้องกลายเป็นหมาพเนจรมีชีวิตอย่างลำบากเหรอ ไม่เกี่ยวกับทั้งสองเรื่อง นายฟังให้ดีนะ ฉันต้องการให้เฟรดดี้อยู่อย่างมีความสุข ทำไมนายใจแคบแบบนี้นะ เฮ้ยเนี่ย บอกให้นายรู้ไว้ซะด้วย นายรู้ไว้ซะด้วย ตัวนายเองก็ไม่มีทางสู้ฉันได้หรอกเฮ้ยยอมแพ้หรือยังฮะ เจ็บจังเลย ฮะ เออ นี่มันเฟรดดี้นี่ นี่เฟรดดี้ รอเดี๋ยวสิ อยู่ดีๆนะออกมาทำไมล่ะ อืม นายรู้ไหมฉันต้องเสียหน้าขนาดไหนก็เพราะใครเหรอ
เกิดเรื่องกับไอโกะแล้ว
เกิดเรื่องอะไรเหรอเฟรดดี้
ฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ ฉันรู้เพียงว่าจะต้องหาวิธีทำให้ไอโกะคืนสู่สภาพเดิม
นิสัยของมนุษย์อยู่ดีๆเปลี่ยนไปได้อย่างแปลกประหลาด อาจจะเพราะต้นไม้โชคลาภเริ่มเหี่ยวเฉาแล้ว หากจะช่วยวิกฤตคราวนี้ก็มีแต่นายเท่านั้นที่ช่วยได้นะเฟรดดี้
ฉันช่วยได้เหรอ
เฟรดดี้ นายอยากจะช่วยไอโกะไหมล่ะ
ถ้าสามารถทำให้ไอโกะหายได้ฉันจะทำได้ทุกอย่างเลย
ถ้าอย่างนั้นนายต้องไปช่วยต้นไม้ต้นนั้นเหรอนะ
อืม งั้นฉันจะไปทำเอง เฮ้ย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  เอียด แต่ว่าฉันไม่รู้ต้องไปที่ไหนและต้องทำอะไรบ้างอะ
อืม เฟรดดี้ นายฟังให้ดี มีบางเรื่องมีแต่นายเท่านั้นที่จะช่วยได้ เรื่องนี้ลุงทาเคชิเป็นผู้บอกเองอะนะ
มีบางเรื่องต้องเป็นฉันถึงทำได้
แล้วเรื่องนั้นคืออะไร จนป่านนี้ฉันก็ยังไม่รู้ แต่ว่าเฟรดดี้ หากนายเป็นสุนัขแสนรู้ในนิยายก็ไม่มีปัญหา
ใครล่ะเป็นสุนัขแสนรู้ในนิยายอ่ะ
อืม
อะไรนี่มาล้อเล่นกันอย่างนี้แล้วเหรอ
ในศูนย์กลางของอาณาจักรสุนัขมีพืชชนิดหนึ่งที่เรียกว่าต้นไม้โชคลาภอยู่ดีๆมีวันหนึ่งต้นไม้โชคลาภเหี่ยวเฉาลงโดยไม่รู้สาเหตุเฟรดดี้จึงได้เริ่มต้นการเดินทางของเขา
เอออย่างไงฉันก็ต้องลองสักครั้งอะตอนนี้สำคัญที่สุดแล้วต้องรู้ว่าต้นไม้โชคลาภมันอยู่ที่ไหนอะ เอาล่ะฉันจะต้องออกเดินทางแล้ว
อะไรกันนี่นายพูดจริงเหรอนายจะไปตามลำพังเหรอนี่รอเดี๋ยวรอฉันด้วยเฟรดดี้นี่นี่นี่
อืม
เออ
นะ
น่าโมโหจริงๆ ถ้าฉันไม่บาดเจ็บ ฉันจะไปกับเขาด้วยเออเออ
ไม่ต้องพูดมากหรอกรอให้นายหายดีซะก่อนแล้วค่อยมาพูด
เออเออเออ
อ่ะอุ๊ย เฟรดดี้รอฉันด้วยสิทำไมเด็กคนนี้ชอบเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะ แม้แต่หมาที่อยู่ไหนก็ยังไม่รู้แล้วจะออกเดินทางยังไงทำไมนายไม่ขอร้องหมารู้ทางอย่างฉันให้ช่วยล่ะ
ถ้านายพอใจก็ตามมาด้วยสิ
ตามมาด้วยสิหมายความว่ายังไงพูดก็พูดเถอะฉันกับอาจีนะพอฟัดพอเหวี่ยงถ้ามีฉันไปกับนายอานุภาพจะได้เกรียงไกรยิ่งขึ้นใช่เปล่า
เอาล่ะงั้นอย่าเสียเวลาอีกเลยนะดัชชิว
ต้องพึ่งนายล่ะนะเฟรดดี้
ไอโกะฉันจะต้องกลับมาหาเธอฉันต้องช่วยเธอได้แน่นอน
いつだって君は答えを探していつも一人で考え込んで少しだけ僕にだけ打ち明けてくれないか今君の言葉で。人生やっぱ夢ですか？叶えるものが夢ですか？たとえ人を傷つけても追いかけるのが夢ですか？気にする時代じゃないと僕を甘いと責めますか？最近の君の笑顔はどこか寂しさがある。いつだって僕は答えを探してすぐに悩んで迷ってしまう。少しだけ君にだけ話したいことがある。今僕の言葉で。